คุณอยากเปิดร้านทำเล็บแต่ติดตรงงบประมาณหรือเปล่า คุณรู้ไหมครับ ร้านทำเล็บสามารถตกแต่งตามงบประมาณที่คุณมีได้ วันนี้ผมจะพาไปชมครับ 5 แนวทางตกแต่งร้านทำเล็บยังไงให้สวย แต่ต้นทุนต่ำ
แนวทางที่ 1 ใช้โทนสีที่จบง่าย ดูสะอาดและดูแพง ถ้าคุณเลือกโทนสีที่ดีจะมีชัยไปกว่าครึ่งครับ เช่น สีขาว สีครีม ชมพูอ่อน เทาอ่อน จะทำให้ร้านดูกว้าง สะอาด แล้วก็ดูแพง และคุณไม่ต้องตกแต่งเยอะนะครับ แต่ก็เป็นสตูดิโอมืออาชีพได้ คุณควรที่ใช้สีเดียวกันทั้งร้าน แล้วก็แทรกของตกแต่งเล็กๆนะครับ จะได้ดูไม่รก แนวทางที่ 2 เฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องแพง แต่การจัดวางต้องฉลาด เฟอร์นิเจอร์สวยไม่จำเป็นต้องแพงครับ คุณอาจจะเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์จากอีเกียก็ได้ สำเพ็งก็ได้ หรือร้านค้าออนไลน์ก็ได้ แต่ต้องเลือกแบบให้เข้ากับธีมร้านของคุณนะครับ ส่วนการจัดวางก็ต้องจัดวางให้ดี รวมถึงมุมถ่ายรูปจะต้องมีนะครับ เพราะจะทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยอยากแชร์ร้านของคุณต่อ แนวทางที่ 3 ลงทุนกับแสงไฟให้ถูกจุด ถ้าไฟสวยร้านคุณจะแพงขึ้นทันทีครับ คุณควรใช้โทน warm white บวกไฟ LED แบบฝังหรือซ่อนก็ได้ หรือคุณจะใช้โคมไฟหัวเตียง บวกไฟซ่อนไล่ขอบ ก็จะทำให้ร้านคุณแพงขึ้น 2 เท่า แสงไฟนะครับ จะช่วยให้ผลงานทำเล็บของคุณเนี่ยดูชัด สะอาด แล้วก็ถ่ายรูปสวย แนวทางที่ 4 ผนัง กระจก ชั้นโชว์ จะเป็นตัวช่วยสร้างมิติครับ ผนังเรียบๆ คุณลองแปะกรอบรูป กรอบกระจก หรือติดวอลเปเปอร์ลายอ่อนๆ ดูสิครับ จะทำให้ร้านของคุณเนี่ยดูมีลูกเล่น แล้วก็ไม่โล่งจนเกินไป กระจกจะช่วยทำให้ร้านคุณดูกว้างขึ้นได้ ส่วนชั้นโชว์เล็บหรือสีเจล แค่จัดให้เป็นระเบียบ ก็จะกลายเป็นจุดขายได้เลยครับ แนวทางที่ 5 ครับ ใช้ของแต่งร้านน้อยชิ้น แต่ก็มี character ไม่ต้องไปแต่งเยอะครับ ถ้าอยากดูแพง คุณอาจจะใช้แจกันดอกไม้ปลอมก็ได้ หรือจะเป็นป้ายไฟนีออน หรือป้ายคำพูดเท่ๆบนผนังก็ได้ รวมถึงคุณอาจจะใช้พรมผืนเล็ก หรือเก้าอี้ที่มีดีไซน์แค่ 1-2 ตัว แต่ก็ทำให้ร้านมีสไตล์ขึ้นอีกเยอะเลยครับ ทั้งหมดนี้คือวิธีการออกแบบร้านทำเล็บของคุณให้ดูดีแบบไม่ต้องใช้งบเยอะ และที่สำคัญครับ คุณต้องมีนักออกแบบที่เข้าใจว่างบของคุณจะต้องลงไปกับอะไรเป็นหลัก ร้านจะสวยหรือจะพัง มันอยู่ที่การวางแผนให้ถูกตั้งแต่แรกครับ
และนี่ก็คือ 5 วิธีที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งที่ต้องการจะออกแบบและตกแต่งร้านทำเล็บของคุณ แต่ยังไม่มีมืออาชีพดูแล อย่าลังเลที่จะปรึกษาเรานะครับ